อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายบ่ทันเพิ่น มื้อนี้ก็มาย่างเล่นอ้อมเฮือนอ้อมไปอ้อมมา มานั่งเล่นอยู่ใต้ต้นส้มโอ ดอกส้มโอหอมหอมพี่น้อง มื้อวานก็เลยเก็บดอกส้มโออะ เก็บดอกส้มโอที่มันหล่นเนาะ เอาไปล้างน้ำดีๆ แล้วก็แช่น้ำแหมพี่น้อง จะทดลองว่าแช่น้ำแล้วมันจะกินได้คือดอกมะลิบ่นา ที่เฮาดอกมะลิไปแช่น้ำกินเนาะ ปรากฏว่ามันกลิ่นแฮงหลาย มันหอมขนาด มันกินบ่ได้พี่น้อง หอมเกินไปเลยกินไม่ได้ โอ้ย รวยก็ได้ รวย สวัสดีครับ รวยก่อนเร็ว คนอยู่ไสก็อยู่หั้นนี่ก็ได้ อ่ะ รวย สวัสดีครับ รวย เฮงๆ ปังๆ นะครับ ดม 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 ให้ดมดอกส้มโอเร็ว เร็ว อ่ะ ดม ดม <laughs> เอา เลยนอนเลย ตูดหมึกเอ้ย รวยตูดหมึก ปะ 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 ขึ้นบ้าน ปะ ปะ เฮงๆ ปังๆ เหมือนชื่อรวยนะครับ ส้มโอน้อยพี่น้อง อันใดที่บ่แข็งแรงก็สิหล่นถิ่มเนาะ ปลูกไว้พอได้เบิ่งได้แยงยามมื้อเช้ามื้อแลง ส้มโอทองดีสีชมพูปลูกจากเมล็ด ปลูกไว้เพื่อแบ่งปัน ออกดอกออกผลให้ได้กิน ให้ได้แบ่งพี่แบ่งน้องเบิดปีเลยพี่น้อง อันนี้ลูกใหญ่ๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ อันนี้ลูกเล็กๆ นี่ เกิดใหม่เลยพี่น้องของปีนี้แหละ อายุของลูกเล็กๆ นี่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ หลายหลายพี่น้อง ปูน ปูน เห็นบ่พี่น้อง หลายหลาย ดกดก บ่เคยตัดแต่งหน่วยเลย เพราะว่าไม่รู้จะตัดแต่งยังไง กะให้ลูกไหนที่บ่แข็งแรงก็คือหล่นเอง แล้วก็เอาลูกที่แข็งแรงไว้ ประมาณนั้นไหมคะ เคยตัดแต่งกิ่งเมื่อหลายปีที่แล้วอะ กว่าจะออกดอกออกผลอีกรอบอะ ใช้เวลาหลายปีนะ 3-4 ปียังค่อยออกหน่วยใหม่ ตอนนี้ก็เลยบ่ตัดแต่งแล้ว ก็ปล่อยถิ่มไว้แบบธรรมชาติแบบนี้ พู้นพี่น้องเห็นบ่ หลายอีหลีเด้ ดกแฮง ปลูกไว้เพื่อแบ่งปัน เฮงๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ทองดีสีชมพูค่ะ หวานกรอบอร่อยค่ะ